คดีนี้เกี่ยวข้องกับการดำเนินงานในโครงการรับจำนำข้าว โดยมีประเด็นว่าหัวหน้าคลังสินค้ามีหน้าที่ตรวจสอบคุณภาพข้าวหรือไม่ จำเลยที่ 1 ได้รับแต่งตั้งให้ปฏิบัติหน้าที่หัวหน้าคลังสินค้ากลาง มีหน้าที่ตามระเบียบและคู่มือโครงการ ส่วนการตรวจสอบคุณภาพข้าวถูกกำหนดให้เป็นหน้าที่ของบริษัทผู้รับจ้าง และมีผู้ตรวจสอบซึ่งได้รับอนุญาตจากหน่วยงานที่เกี่ยวข้องโดยตรง การตรวจสอบคุณภาพข้าวเป็นงานทางเทคนิค ต้องใช้ความรู้ ความชำนาญและเครื่องมือพิเศษ ไม่อาจทำได้ด้วยสายตาในขั้นตอนการรับมอบข้าว หัวหน้าคลังมีเพียงหน้าที่ในการรับและจัดเก็บ ไม่ใช่ผู้ตรวจสอบคุณภาพ ข้อเท็จจริงไม่ปรากฏว่าจำเลยที่ 1 มีเจตนาทุจริตหรือแสวงหาผลประโยชน์โดยมิชอบ เมื่อจำเลยที่ 1 ไม่มีความผิด จำเลยที่ 2 ในฐานะผู้สนับสนุนย่อมไม่ต้องรับผิด ศาลฎีกาจึงพิพากษายกฟ้อง ชี้ให้เห็นหลักการสำคัญว่าการกำหนดหน้าที่ความรับผิดต้องอิงตามระเบียบและสัญญา หากไม่มีอำนาจหรือหน้าที่โดยตรง บุคคลไม่อาจถูกกล่าวหาว่าละเว้นการปฏิบัติหน้าที่โดยมิชอบได้ ขอบคุณที่ติดตาม